รีวิวดาวตกก่อเกิดรัก ตอนที่ 5 6 7 และ 8 หนึ่งในซีรีส์จีนระดับ S+ ของค่าย Youku ที่ได้เฉินซิงซวี่ หลี่หลานตี๋ เฉินมู่ฉือ เฮ่อซวนหลิน มาร่วมรังสรรค์ผลงาน เอฟเฟกต์ดี CG อลังการ บทละครสนุกน่าประทับใจ ใครไม่ดูคือพลาดมากๆ ขอย้อนความหลัง 4 ตอนแรกกันก่อน ที่เราจะไปเข้าเรื่องต่อนะคะ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากนางเอกเย่ถาน ต้องปลอมตัวเป็นพี่สาวแต่งงาน กับโอรสสวรรค์เซาเตี้ยนโหยฉิน นางก็ก่อเรื่องวุ่นวายไม่เลิก ทำเอาพระเอกหัวหมุน ต้องกำจัดกิเลสตัณหาในใจ วันละหลายหลายรอบเลยค่ะ ส่วนพี่สาวชิงขุยที่แต่งไปยังแดนสนธยา โดยบังเอิญนางก็ยอมเล่นตามน้ำไป เพื่อให้แผนการของเฮียเฉาเนี่ยไม่มีข้อผิดพลาด นางเอกที่อยู่บนแดนสวรรค์จะได้ไม่ต้องทนทุกข์หรือว่าต้องมีอันตรายใดๆนะคะ ซึ่งในตอนที่ 5 6 7 และ 8 ก็จะออกแนวน่ารักทะเลนขบขันเรียกความฮาซะส่วนใหญ่ แอดจะเริ่มเล่าจากฝั่งพระเอกกับนางเอกก่อนนะคะ หลังจากที่นางเอกหนีลงสวรรค์ไปพบพี่สาว นางก็กลับมายังสวรรค์เพื่อรับโทษต่อหน้าพระเอกค่ะ คนสนิทของพระเอกก็ร่ายยาวเลย ตั้งแต่ที่นางเนี่ยเอาที่รัดถุงเท้ามาคาดหัว ฆ่าวัวสัตว์เทพพาหนะของพระเอก ขโมยไข่นกกระเรียนพันปี พาสามเซียนอาวุโสเล่นพนัน ลอบเด็ดใบชาหมื่นปี ซึ่งทุกการกระทำของนางเอกเนี่ย พระเอกหัวหมุนวันละหลายรอบเลยนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยผนึกเนตรแสงรุ้งเอาไว้ในตัวนางเอกค่ะ เพื่อที่นางเอกจะได้เลิกก่อกวน แต่มันผิดคาดนะคะ เพราะว่านางเอกเราแสบกว่าเดิมอีก ทีนี้พระเอกก็เลยงัดไม้เด็ด เอาของกินจากโถงอาหารข้างตำหนักเทียนพา ซึ่งแม่ของพระเอกที่เป็นฮองเฮาได้เตรียมเอาไว้ให้นางเอกค่ะ ก็เอามาล่อนางเอกซะเลย ของกินดิบดีมากมายขนาดนี้ นางเอกก็ยอมอดใจไม่ได้ สุดท้ายก็เลยออกมาจากตำหนักเทียนพา กินอาหาร โดยที่เอาของวิเศษที่ตัวเองได้มา จากการเล่นพนันกับเซียนอาวุโสทั้ง3คนเนี่ย มาแลกกับอาหารสุดพิเศษ แลกไปแลกมาจนสุดท้ายก็หมดตัว ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ สุดท้ายก็เลยต้องยอมทำตามแผนที่พระเอกต้องการ คือการเข้าไปยังสำนักเรียนค่ะ แต่ใครจะไปคิดอีกเช่นกันว่า พระชายาสวรรค์ตระกูลเซาเตี้ยน จะถูกขับไล่ออกจากสำนัก ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรียนค่ะ เพราะนางเอกเนี่ยดันไปมีเรื่องกับคุณหญิงนกที่แอบชอบพระเอกอยู่ข้างเดียวนะคะ พระเอกพอรู้เรื่องว่าชายาตัวเองเนี่ยโดนขับไล่ ก็รีบเหาะแบบ4คูณ100ไปหาพระอาจารย์นะคะ เพื่อขอเวลา3วัน ถ้าเกิดว่านางเอกเนี่ย3วันต่อจากนี้สอบผ่าน ก็ให้โอกาสนางเอกเข้าไปเรียนในสำนักเรียนซะ 3 วันนี้ หัวพระเอกก็แทบระเบิดเลยนะคะ นางเอกก็แกล้งเขา แล้วก็ยังซุกซน แต่ว่าพอถึงวันทดสอบจริงๆ นางก็ได้ใช้ความรู้อันน้อยนิด ที่จ้องมองพระเอกตลอดเวลา ที่พระเอกคอยสอนตลอด 3 วัน บวกกับความเจ้าเล่ห์และความเข้าใจนิดหนึ่ง เอาชนะศิษย์ทุกๆคนแล้วก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งค่ะ พระเอกที่ยืนมองอยู่ไกลๆก็รู้สึกว่าเนี่ยมันภาคภูมิใจในตัวพระชายามากๆ แต่พระเอกก็ไม่กล้าเดินไปแสดงความยินดีกับนางเอกนะคะ ก็บอกกับคนสนิทไปว่าเนี่ยตัวเองพูดไม่เก่งก็ไม่อยากจะพูด ก็เดินจากไปเลยนะคะ ซึ่งทั้งน้องสาวและน้องชายของพระเอกก็ต่างชื่นชมและชื่นชอบในตัวพี่สะใภ้คนนี้มากล้น แม่ของพระเอกที่เป็นฮองเฮาก็รักใคร่เอ็นดูนางเอกมากเช่นกันค่ะ แต่เรื่องยังไม่จบนะ เพราะพระเอกสัญญากับนางเอกว่าถ้านางเอกเนี่ยสอบผ่านก็จะคลายผนึกเนตรให้ แต่ว่านางเอกก็สอบไม่ผ่านเกณฑ์พระชายาสวรรค์ของพระเอกนะคะ พระเอกก็เลยไม่ยอมคลายผนึก นางเอกทีนี้ก็โกรธเลือดขึ้นหน้าวิ่งกลับตำหนักไปเลยค่ะ
还要做什么？
สุดท้ายก็ได้ไอเดียบรรเจิด วิ่งกลับไปรอปรนนิบัติพระเอกที่ห้องเลยนะคะ ทั้งกินข้าวรอในตำหนักเป็นเพื่อนพระเอก คอยฝนหมึก ยกน้ำชา หยิบสาร รออาบน้ำให้พระเอก คอยจัดแจงเสื้อผ้า หลบอยู่ในผ้าห่มรอปรนนิบัติพระเอก ทุกท่วงท่าแปลกๆของนางนะคะ ก็ทำให้พระเอกพี่แกเนี่ยหลอนจนเก็บไปฝันร้าย 2,700 ปีมานี้ ข้าไม่เคยฝันร้าย เจ้าเป็นคนแรกที่ทำร้ายข้าถึงเพียงนี้ ก็สงสารพระเอกอยู่นะ มีชายาเด็กก็งี้แหละ ซุกซนเป็นธรรมดา แม่กับน้องๆพระเอกเนี่ยก็ยังได้ช่วยกันคิดแผนการต่อ ว่าจะสร้างบรรยากาศให้ลูกชาย กับว่าที่พี่สะใภ้เนี่ยได้อยู่ด้วยกันนะคะ แม่นี่ชงเข้มจริงๆ ฝ่ายคู่รองในแดนสนธยา ก็ยังไม่มีใครที่ไปเปิดโปง หรือว่าล่วงรู้ความลับที่เฮียสามเฉาเฟิงแกสลับเกี้ยวแต่งงาน จนทุกอย่างพลันบังเกิดนะคะ พี่สาวก็เชื่อใจพระรองแบบไม่คิดตังหงิดใจเลย อีกทั้งเฮียสามเนี่ยก็ยังทำเป็นว่ารับผิดคนเดียวเพื่อปกป้องนางด้วย งานนี้พี่สาวก็คิดแต่จะตอบแทนบุญคุณที่เฮียสามแกช่วยชีวิตเอาไว้นะคะ ก็ตอนที่เฮียสามเข้าไปในคุกเนี่ย พี่สาวก็รู้สึกว่าดูน่าสงสารเข้าไปแล้วจะอยู่ยังไงนะ ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยการเข้าคุกของเฮียสามมันก็เป็นเหมือนกับงานอดิเรก สบายยิ่งกว่าอยู่ด้านนอกอีก อาหารดีครบ3มื้อ กับแกล้มเยี่ยม เหล้าโลหิตหอมหวาน ช่างน่าอภิรมย์ใจ แต่เฮียสามแกก็รอบคอบมากนะ กลัวถูกคนจับได้ ก็เลยให้ไหเฉาเนี่ยช่วยซ้อม ให้ตัวเองเนี่ยมีรอยแผลนิดนึง ไหเฉาเพื่อนรักก็ส่งเสริมสิคะทีนี้ อุตส่าห์เก็บงำความแค้นมานานหลายปี ถึงเวลาปลดปล่อยทั้งทีก็เตะต่อยจนหนำใจเลยนะคะ และระหว่างที่ไหเฉากำลังซัดเฮียสามอยู่นั้นเขาก็เล่าให้ผู้คุมฟังนะคะว่าเฮียสามเนี่ยขายตัวเองว่าฆ่าคนสนิทพี่รองก็เลยถูกลากมาสอบสวนด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะเอาใจสาวนี่แหละ ขณะที่สองคู่หูก็เล่นสนุกกัน พี่สาวตามมาถึงแล้วขอเข้าพบเฮียสาม เฮียสามก็มโนไปเลยค่ะว่านางต้องการจะตอบแทนเขา ช่วยเขาโดยไม่สนใจสิ่งใด ทีนี้เขาก็ได้ทั้งแผนการ แล้วก็ยังได้หญิงงามมาอยู่ในอ้อมอกอีก คุ้มค่าจริงๆกับการแลกเปลี่ยน พี่สาวพอเข้ามาในคุกก็ขอให้ชายสามเนี่ยถอดเสื้อ จากคนป่วยก็รีบลุกขึ้นยืนตาลุกวาว ทุกท่วงท่าของเฮียสาม หน้าตาไห่เฉาคือตอบแทนคำพูดคนดูไปหมดแล้วนะคะ ตามองบน เบะปากนิดนึง ในใจเฉาเฟิงคงคิดประมาณว่า ใต้เท้าของข้า เลิกมโนและเลิกเสแสร้งเสียเถิด ข้าจะเก็บความลับของท่านไม่ไหวแล้วนะขอรับ เจ้าแผนการจริงๆค่ะเฮียสามแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นาน องค์ชายรองก็ไปบอกราชาสนธยา ให้ไต่สวนเฮียสามใหม่ โชคดีความฉลาดของพี่แกบวกกับความเฉลียวของไห่เฉาเพื่อนรัก ก็ลากองค์ชายใหญ่มาติดกับ ได้มือลูกรักราชาสนธยามาช่วย เฮียสามก็รอดพ้นจากความตายอย่างหวุดหวิด ฝ่ายพี่สาววันๆก็วิ่งเข้าออกตำหนักเฮียสามเป็นว่าเล่น จนวันหนึ่งข่าวนี้ก็แพร่ไปถึงหูพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็จัดหนักพาคนมาตามล่าตัวเฮียสามทันที แต่สุดท้ายนะคะ ก็โดนความแสบของพี่สาวตกจนได้ค่ะ เช้าวันต่อมาถึงกับถอดเสื้อวิ่งหน้าตั้งมาหาพี่สาว เพื่อขอให้นางสอนฝังเข็ม จับแขนพี่สาวยื้อยุดฉุดกระชาก ข่าวนี้ก็แพร่ไวเช่นเดียวกันค่ะ เฮียสามถึงกับนั่งไม่ติด รีบวิ่ง3คูณร้อยมาหาพี่สาวที่ตำหนัก สององค์ชายทะเลาะกันใหญ่โต เพื่อแย่งองค์หญิงเผ่ามนุษย์คนหนึ่งนะคะ พี่สาวก็แสนจะปวดหัว เจอฤทธิ์เดชสององค์ชายตัวแสบเข้าไป น้องแทบอยากจะมุดดินหนีไปให้ไกลที่สุดนะคะ นี่ไม่ใช่วังปีศาจละ ดินแดนรวมพลคนไม่ค่อยปกติมากกว่า ทั้งเฮียสามกับพี่ใหญ่ นึกว่าจะคีบลุกคนครูไปจนจบเรื่อง สุดท้ายก็ทำลายภาพลักษณ์ที่ตัวเองสร้างมาเร็วซะคนดูคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ พี่สาวที่ว่าอ่อนแอบอบบาง เรียบร้อยอ่อนโยน ถ้าผู้ชมได้ลองดูสองตอนนี้ ก็จะได้เปิดหูเปิดตากันจริงๆแหละนะคะ แอดก็ไม่นึกว่าน้องจะเล่นได้แสบซน แก่นแก้วไม่แพ้นางเอกที่เป็นน้องสาวเลยค่ะ ส่วนน้องชายพระเอกก็ไปตกหลุมรักเสน่ห์สาวผักชีน้อยๆ แสนจะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่บำเพ็ญเพียรจนกลายร่างได้ ถึงมันจะดูไม่ค่อยชัดเจนมากนะคะ แต่ว่าตอนต่อๆไปคงได้เห็นโมเมนต์คู่นี้มากขึ้น ฝั่งน้องสาวพระเอกก็ใช่ย่อย จืออู ทั้งสวยทั้งน่ารัก หลงไม่ไหวค่ะ น้องสาวคนนี้ของพระเอกช่างน่าทนุถนอมเสียจริง น้องก็ดูคลั่งรักไม่เบาเลยนะคะ เห็นพี่ชายกับพี่สะใภ้ทีไร น้องก็วาดฝันว่าตัวเองเนี่ยจะได้พบกับรักแท้ จะได้มีช่วงเวลาดีๆแบบพี่ชายอยู่ตลอดเวลา แววสาวคลั่งรักนะคะ ลอยมาแต่ไกลจากสวรรค์เก้าชั้นฟ้าเลยค่ะ และเหมือนว่าน้องจะได้เจอคู่บุพเพลิขิตแล้วเหมือนกันนะคะ ชายคนนั้นก็คือจิ้งจอกที่น้องเก็บมาเลี้ยง เพราะนึกว่าเป็นลูกหมาน้อยนะคะ ยิ่งน้องจืออูเล่นสนุกกับลูกหมาตัวนี้เท่าไหร่ พ่อจิ้งจอกก็คับแค้นใจเท่านั้นนะคะ แล้วก็พูดถึงมือชงอันดับหนึ่งไปแล้ว นั่นก็คือแม่พระเอกกับน้องๆของเขา เราก็มาต่อมือชงอันดับสองกันบ้างค่ะ ดูท่าตำแหน่งนี้คงหนีไม่พ้นผู้อาวุโสทั้ง3คน แห่งสวรรค์เก้าชั้นฟ้า ถึง3คนนี้จะดูขี้เหล้ากวนพนันขยันนอนเป็นชีวิตจิตใจ แต่ก็มากบารมีจนไม่มีใครกล้าลากสามผู้เฒ่าลงจากแท่นตำแหน่งนะคะ ล่าสุดก็ชงพระนางจนทำเรื่องล้มเหลวไปได้ ดอกไม้กองมหึมาถมใส่หน้าพระนางจนแทบสำลักกลีบดอกท้อนะคะ ฝั่งมือชงฝ่ายพระรองกันบ้าง นาทีนี้ต้องยกให้เฉาเฟิงเพื่อนรักแล้วล่ะค่ะ ทั้งชงทั้งช็อต feel หลายอารมณ์จนเฮียสามปรับตัวแทบไม่ทัน ปากบอกว่าหญิงสาวของท่านจะถูกโฉบไปกินต่อหน้า แต่ไม่ทันถึงครึ่งวิ ไฮเฉาเพื่อนรักก็ยื้อหยุดกระโดดขึ้นหลัง เพื่อห้ามเฮียสามไม่ให้ก่อเรื่องนะคะ เป็นคู่หูที่น่ารักมากๆ รางวัลเพื่อนแท้แห่งปีต้องมอบให้ไฮเฉาแล้วไหมล่ะคะ ทีนี้ต้นแบบเพื่อนรักที่ดีต้องไฮเฉาเท่านั้นค่ะ สำหรับตอนที่ 5 6 7 และ 8 ก็จะมีเนื้อหาคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ตามดูก็รีบไปตามดูห้ามพลาดเด็ดขาด ต้องดูเรื่องนี้ให้ได้นะคะ ดาวตกก่อเกิดรัก ซีรีส์จีนแนวแฟนตาซีเทพเซียน สุดแสนจะ perfect แห่งปี 2023 รับชมซับไทยได้ทาง Youku จำนวน 40 ตอนจบค่ะ